รู้หรือไม่ครับทำไมเราคบกับใครสักคนหนึ่งไปนานๆถึงเบื่อกันสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเบื่อนั่นคือความคาดหวังนะครับตอนที่เราคบกับใครใหม่ๆสักคนหนึ่งนะความคาดหวังเรามันยังน้อยไงหรือเราอาจจะยังคาดหวังไม่ถูกว่าจะคาดหวังจากคนคนใหม่ๆเนี่ยได้อย่างไรได้มากได้น้อยแค่ไหนใช่ไหมครับดังนั้นในช่วงการคบกันใหม่ๆเนี่ยมันจึงทำให้เรารู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นจังเฮ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเฮ้ยเขาดีอย่างนั้นเฮ้ยเขาดีอย่างนี้แต่พอเราคบกับใครสักคนหนึ่งไปนานๆนะครับปัญหาหนึ่งก็คือเราจะเริ่มตั้งความคาดหวังของเขาขึ้นมาในระดับหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราคาดหวังกับใครแล้วในระดับหนึ่งและเขาทำได้เกินกับที่เราคาดหวังเราก็จะรู้สึกดีกับเขามากขึ้นมีความสุขมากขึ้นและเมื่อถึงวันวันหนึ่งความคาดหวังนั้นเราก็จะตั้งเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นธรรมดานิสัยของมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ และเมื่อคนคนนั้นทำได้เกินความคาดหวังเราอีกเราก็ยังมีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราตั้งความคาดหวังเอาไว้เพราะเรารู้จักเขาดีแล้วแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถเป็นอย่างที่เราหวังได้เขาลดลงหรือว่าเขาอาจจะไม่สามารถขึ้นมาตามทันความคาดหวังของคุณคุณก็จะรู้สึกไม่มีความสุขหรือรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนั่นเองบางครั้งคู่รักบางคนนะครับอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยเพียงแต่เราแค่ไม่มีอะไรใหม่ๆหรือเราแค่ไม่มีความคาดหวังใหม่ๆที่ทำให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาของการคบกับใครนานๆแล้วเบื่อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสามารถแก้ได้ทันทีในวันนี้เลยก็คือเราลองปรับความคาดหวังของเราให้ลดลงมาดูนะครับลองดูเฉพาะข้อดีของเขาและก็ลองพิจารณาดูว่าในอดีตเนี่ยเราไปคาดหวังอะไรบางอย่างเกินความจำเป็นหรือเปล่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับความคาดหวังนี้ลงมาและเข้าใจพอใจในสิ่งที่เขามีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายได้จะคบกันได้อย่างยืดยาวยาวนานเลยทีเดียวละนะครับ